กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบพ้อกับช่องพ่อโคนามื้อนี้เนาะ เปิดคลิปออกมาก็อยู่ทางบ้านพ่อโคนานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้กับพ่อโคนาก็มีเรื่องราวข่าวคราวมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC หลายๆท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านที่คอยติดตามชมระหว่างสาวลาวกับหนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือคู่นี้ก็สิเป็นเรื่องจริงบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พ่อโคนาก็ได้ไปไถ่ถามเพิ่นมาได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า FC หลายๆท่านก็คอยติดตามชม ก็รอคอยเรื่องราวของเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คอยลุ้นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละท่านก็คืออยากให้ทั้งคู่นี้เป็นจริงพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยพ่อโคนาก็ไปสอบถามทางน้องเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือน้องศิลาเพิ่นก็ได้คอยอ้ายหนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ทางหนุ่มไทยเพิ่นก็พัดหมายให้อีก 1 ปีก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ทางสาวศิลานี่รอคอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คิดสงสารเอ็นดูน้องเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสาวศิลานี่เพิ่นสิผิดหวังบ่เนาะ ถ้าคอยมาแล้วก็ ถ้าบ่สมหวังก็คือสิเสียใจไปแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าทั้งคู่หนุ่มไทยกับสาวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็คอยติดตามเพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คอยไปเรื่อยๆเนาะ ก็ความคืบหน้าของสาวศิลาก็ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางหนุ่มไทยนี่ก็ <coughs> ให้สาวศิลานี่รอคอยก่อนเนาะ โดยตั้งเป็นปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดปีหนึ่งมันก็สิบ่ง่ายปานใดสำหรับที่คนที่ติดตามหรือว่าคนคอยชมพ่อแม่พี่น้อง แต่สาวศิลาบอกว่าแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งเนาะ โดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คอยติดตามคลิปเพิ่นมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีก 4-5 วันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้ทางพ่อโคนานี่พาสาวศิลาไปฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปหาเพิ่นอีกทีหนึ่ง เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็สิได้เดินทางไปทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าจะเข้ากรุงเทพฯพุ้นแหละเนาะ โดยมื้อนี้พ่อโคนาก็สิได้ฮุบทางครอบครัวทางน้องโคนาแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิพาเพิ่นไปพ่อแม่พี่น้อง คือว่าเอาใจเพิ่นแหน่สาวศิลาเนาะ โดยพ่อโคนาก็สิเอาใจสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวศิลาเพิ่นก็อยากไปเนาะ โดยจั่งใดก็อย่าลืมคอยติดตามชมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ น้องหน้าเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากจะซนหน่อยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คงบ่ว่ากัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าคนพ่อลูกอ่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดก็ฝากติดตามสาวศิลาเรื่องที่ต่อๆ ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เสียงอาจสิวุ่นวายหน่อยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นนี่ก็อาจสิอยากจะมารบกวนแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยน้องโคน่าเพิ่นก็อยากมาออกกล้องนำพ่อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็ให้กำลังใจทั้งคู่ พ่อแม่พี่น้อง ให้สมหวังซะเนาะ โดย แต่พ่อโคน่าว่าสิพาไปนี่ก็ต้องหาวันที่จบงามก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ฮู้ว่าวันใดเนาะ แต่ตอนนี้พ่อโคน่าก็ติดงานแต่งหลายๆ งาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไปบ่ได้เนาะ โดยก็ให้วิดงานแต่งก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิเป็นเดือน 3 พุ้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้พาเพิ่นไปเนาะ โดยเดือน 3 นี่ก็อาจสิบ่มีงานแน่ พ่อแม่พี่น้อง งานแต่งก็สิน้อยเนาะ โดยช่วงเดือน 2 นี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งานแต่งฮอบบ้านฮอบเมืองเลย <laughs> ก็เลยไปไสบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง ก็ไปทางไกลบ่ได้เนาะ โดยห่วงการห่วงงานเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC ที่ติดตามชมช่องพ่อโคน่าแน่เนาะ โดยก็เบิดสุผู้สุคนเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ให้กำลังใจพ่อโคน่ามาเรื่อยๆ เนาะ โดยมื้อนี้ก็พ่อโคน่าก็สิได้ถ่ายทำอัปเดตเรื่องสาวศิลาไปเรื่อยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยจั่งใดก็ทาง FC ไทยของเฮาเนาะ ก็ให้กำลังใจสาวลาวแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสาวลาวคนนี้เนาะ ก็ฮักจริงหวังแต่งแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสาวลาวนี่ก็ฮักหนุ่มไทยหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยถ้าไผได้สาวคนนี้ไปเนาะ คงก็คือสิเป็นคู่ชีวิตก็คือสิดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวคนนี้อาจสิใจเย็นเลือดเย็นแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จะให้กำลังใจเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็หลายๆ ท่านก็ให้กำลังใจสาวคนนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดยตอนนี้พ่อโคน่าก็ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเรื่องราวของเพิ่นก็สิเป็นจั่งใดก็คอยชมคอยติดตาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อโคน่าก็สิถ่ายให้เป็นระยะระยะเนาะ โดยก็อีกบ่นานเกินรอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อโคน่าก็สิได้พาสาวสีดาไปเที่ยวฝั่งไทยพุ้นแหละ พ่อแม่พี่น้อง ร้อยเอ็ดอีกเนาะ โดยก็อาจสิเป็นช่วงเดือน 3 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดือนนี้ก็ไปบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะงานมันก็ยุ่งยากกับพ่อโคน่าเหลือเกิน พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็คอยติดตามชมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เรื่องราวข่าวๆ ที่สาวสีดากับหนุ่มไทยนี่ก็สิเป็นเรื่องจริงแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อาจสิบ่แม่นเรื่องหลอกลวงคือคู่อื่นๆ เนาะ โดยพ่อโคน่าก็เชียร์ให้เพิ่นอย่างเต็มที่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อเช้านี่เพิ่นก็ อ้ายเพิ่นก็ได้บอกมาแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็อยากให้สาวสีดาไปบ้านเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง อยากให้พ่อโคน่านี่พาไปแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาจสิไกลแหน่น้อยหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็กับสาวสีดานี่ก็สิโทรกันอยู่ตลอดเลยเนาะ โทรคุยกัน เวลาไปทำงานก็โทรวิดีโอสู่คอกันเนาะ โดยก็คือสิเข้าใจกันอยู่ดอกเนาะ โดย เพราะว่าคนฮักกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนฮักกันนี่ก็เชื่อใจกันเนาะ อีกคู่หนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮักกันนะก็เชื่อใจกัน คู่นี้บ่เหมือนคู่อื่น บ่คือคู่อื่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวสีดานี่ก็ไว้ใจอ้ายเพิ่นก็อย่างเต็มที่เลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็ไว้ใจสาวสีดาเนาะอย่างเต็มที่เลย พ่อแม่พี่น้อง มีแต่คบมาหาดูใจกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่พ่อโคน่าเคยถามไถ่เพิ่นว่าเคยโกรธเคยฮ้ายกันบ่ หรือเคยผิดใจกันบ่ สาวสีดาบอกว่าบ่เคยผิด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถ้าว่าได้คุยกับอ้ายเพิ่นแล้วก็มีแต่มีความสุข ก็ม่วนไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่พ่อโคน่าก็ถามทางอ้ายเพิ่นแน่ บอกว่าคุยกับสาวสีดาก็มีเวลามื้อเปิดมื้อหน่ายบ่ ทางอ้ายเพิ่นก็ตอบมาว่าเพิ่นบ่เบื่อบ่เปิด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิอยู่กันไปตลอดชีวิต พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอให้คู่นี้ก็สมหวัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้มีลูกมีหลาน มีลูกเต็มเฮือนเนาะ มีหลานเต็มบ้าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้ได้หลายๆ เนาะ โดยพ่อโคน่าก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเบิดสู่ผู้สู่คนแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง FC หลายๆ ท่านก็คอยติดตามให้กำลังใจพ่อน้องโคน่าและก็สาวสีดานำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ให้เพิ่นสมหวัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อโคน่าออกมานั่งเว้าในมื้อนี้เนาะ ก็ทาง FC หลายๆ คนก็อยากฟังพ่อโคน่าพูดแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าพ่อโคน่านี่ก็เว้าออกไปเนาะ ก็มีความหมายทุกข้อทุกคำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอื่นก็ขอให้ฟังดีๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อโคน่านี่ก็คือบ่เอาเรื่องปลอมๆ มาพูดมาคุยเนาะ ก็มีแต่เรื่องจริงทั้งนั้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็พ่อโคน่าก็มีกำลังใจหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีทาง FC หลายๆ ท่านเนาะ ย่อย่องเข้ามา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าช่องพ่อโคน่านี่มีแต่เรื่องจริงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่เคยว่าที่จะถ่ายจอมปลอมให้ไผเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็หลายๆ ท่านเบิ่งก็คือสิมีความสุข พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ติดตามชม ก็เพิ่นก็ให้กำลังใจพ่อโคน่าตลอดแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง FC ที่ติดตามชมช่องพ่อโคน่ามาตลอดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโคน่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะ ก็ขอโทษขออภัยใน FC หลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี